ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลิฟลักนะครับ วันนี้ผมก็จะมาประกาศผลผู้ชนะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูของที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าเป็น skin เครื่องพ่นอะไรนะครับ เนี่ยเติมครบร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับไปเลยจ้า แล้วก็มีคู่หูใหม่นะครับ แล้วก็คนที่ลัคกี้รอยัลวันได้เลยครับ วันนี้เป็นกิจกรรมมาเมื่อวาน ก็กดรับได้ครับ สำหรับคนที่ ได้ อันนี้ก็จะเป็นคนนี้เลยครับ นี่จะขึ้นให้ด้าน ซ้ายบน เดี๋ยววันนี้ประมาณสิบโมงวันที่ศุกร์เมเอ้ย วันที่ วันศุกร์ที่เจ็ด พฤษภาคมนะครับ เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งเพชรจะดำเนินการเข้านะครับ ประมาณสี่สิบสามเพชร เขาเป็นผู้ได้รับไป ได้รับเพชรนะครับ ก็พูดติดติดขัดๆหน่อยนะครับ ก็ ไม่ก็ ก็ติดติดขัดนะคะเพิ่งตื่น สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับแค่ บอก เติมใหม่แล้วก็มาประกาศผู้ชนะรางวัลนะครับ เขามีเม้นเดียวเลยนะครับผม ก็ได้ไปเลยนะครับครับ